สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาแก้มือกับตู้คีบตู้นี้นะครับ ที่ครั้งที่แล้วผมยอมแพ้ไป วันนี้จะเป็นคิวของ Figure The Amazing Heroes นะครับ ซึ่งเป็น volume ที่ 16 แล้ว รอบนี้เขาทำออกมาทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือเป็นของ Hado Nejire นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือของ Lumilio ครับ ถ้าวันนี้ทุกคนสังเกตกันนะครับ จะเห็นว่า arm ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังนะครับ ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วที่แทบจะไม่ขยับเลย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพอมีความหวังอยู่บ้างครับ แผนตอนแรกของผมก็คือจะพยายามดันกล่องให้มันถอยไปข้างหลังก่อนนะครับ เพื่อจะมีช่องว่างให้เราผลักมันลงรูตรงกลางครับ ก็เล็งตรงกลางกล่องนะครับ ค่อยๆขยับให้มันถอยหลังขึ้นไป มันก็ขยับถอยหลังขึ้นไปนิดๆหน่อยๆครับ ค่อยๆสะสมไปทีละนิดครับ แล้วก็เล็งกลางกล่องขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ให้มันค่อยๆถอยหลังขึ้นไปนะครับ เริ่มขยับมากขึ้นแล้ว รอบนี้ก็เล็งที่เดิมนะครับ เอายกกล่องขึ้นมาซะงั้นกล่องพลิกเลยครับ ทีนี้อาจจะต้องแก้ไขปัญหานะครับ เราก็เล็งข้างหน้านะครับ พยายามที่จะยกกล่องให้มันถอยขึ้นไปข้างหลัง เพื่อให้มันมีสเปซข้างล่างนะครับ เราจะได้กดมันลงรูได้ ก็เปลี่ยนมาเล็งข้างล่างแทนครับ แต่เนื่องจากว่ากล่องมันเป็นทรงตั้งแบบเนี้ยครับทำให้มันอาร์มมันลงไปไม่สุดนะครับ เวลาขยับมันก็ได้ไม่เยอะครับ ทีนี้อาจจะต้องแก้ไขให้มันล้มลงมาก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดกล่องมันเป็นแนวตั้งแบบนี้ มันจะทำให้อาร์มมันลงไปได้ไม่สุดนะครับ เดี๋ยวลองเล็งจากข้างหลังลองดูสิครับว่ามันจะล้มลงมาได้ไหม โอเค ล้มกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กล่องเป็นแนวนอนแล้ว กลับมาแผนเดิมครับ เล็งให้มันถอยหลังครับ โอเค ขยับไปนิดนึง เดี๋ยวก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเคนเกมแบบนี้ต้องอดทนนะครับ ทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตทางด้านหลังกล่องนะครับ มันค่อนข้างที่จะหล่นไปทางด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าจะยกไม่ขึ้นแล้วแหละ งั้นเราเปลี่ยนแผนใหม่ครับ เราเล็งอาร์มไปที่ด้านหลังกล่องนะครับ เพื่อให้ตัวท้ายกล่องที่มันติดอยู่กับบาร์ครับ ค่อยๆกระเถิบลงมาครับ ให้มันมีช่องว่างเนี่ยครับ ให้มันกระเถิบลงมาเรื่อยๆ แล้วให้มันมีช่องว่างข้างหลังครับ แล้วเราก็เล็งอาร์มไปที่ช่องว่างตรงนั้นครับ เล็งเข้าไปที่ช่องว่างข้างหลังตรงนั้นครับ ค่อยๆเกี่ยวมันขึ้นมา แล้วก็หล่นลงมาจนได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราลองไปดูรีวิวฟิกเกอร์กันนะครับ รอบนี้ผมถ่ายมาแค่ของ Lumilio นะครับ ไม่ได้ถ่ายของ Nejire มา แต่เดี๋ยวตอนรีวิวฟิกเกอร์เนี่ยผมจะรีวิวให้ดูทั้ง 2 ตัวเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่า My Hero Academia The Amazing Heroes Volume ที่ 16 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือข้างซ้ายที่เป็นของ Hado Nejire นะครับ แล้วก็ข้างขวาที่เป็นของ Lumilio ครับ เราลองมาดูของ Hado Nejire กันก่อนนะครับ กล่องของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความสวยงามนะครับ แบบนี้ หลายๆคนก็โชว์ทั้งกล่องก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวกันเดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูนะกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เนื่องจากตัวฟิกเกอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ มีขนาดประมาณ 17 เซน เพราะฉะนั้นเขาก็จะแยกส่วนออกมานะครับ เป็นส่วนของฐานตั้ง แล้วก็ส่วนของฟิกเกอร์ครับ ส่วนของฟิกเกอร์ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ คือส่วนตัวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนหัวแล้วก็ผมครับ เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เพื่อกันไม่ให้มีการบุบสลายก่อนที่เราจะแกะออกมาเล่นนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย ส่วนที่มันเป็นสปริงตรงขาเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะขยับได้นะครับ มันไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งนะ เรามาดูส่วนหัวกันบ้างนะครับ ผมยาวมาก <laughs> โอเค ที่นี่ตรงหัวนะครับ ที่เป็นเส้นผมตรงนี้ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ เป็นพลาสติกนุ่มๆครับ แล้วเราก็เอามาต่อกันครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะมีตัวขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับ ฟิกเกอร์รุ่นอื่นๆของ The Amazing Heroes ครับ เขาทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเส้นผมครับ ในล็อตนี้นะครับ ตัวฟิกเกอร์ของ Hado Nejire เนี่ยครับ จะมีจำนวนน้อยกว่าของ Lumilio นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ญี่ปุ่นและอยากได้ต้องรีบไปเก็บมาก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะหมดนะครับ เหมือนผมเพิ่งไปดูมาเมื่อ 2 วันที่แล้วก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ หลายๆร้าน ทีนี้เราลองเอามาตั้งกับ stand ดูนะครับ เขาก็จะมีไม้อันนึงเอาไว้ค้ำเส้นผมนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะหงายไปข้างหลัง อันนี้หมุนให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ค่อนข้างชอบเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากเลย ต่อมาเป็นตาของ Lumilio นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกล่องด้านนอกนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของท่อนล่างนะครับ แล้วก็ส่วนของท่อนบน ก็จะมีเคปข้างหลังนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็นำสองส่วนมาต่อกันนะครับ กดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ หน้าตาทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เป็นหน้าที่กำลังใช้พลังในการต่อสู้นะครับ แล้วก็ท่าโพสของฟิกเกอร์รุ่นนี้เนี่ย ผมชอบมากๆเลย เพราะมันเป็นท่าโพสที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับ มันไม่เหมือนกับการตั้งไว้ที่พื้นธรรมดา แต่ว่ามันเป็นการทำท่าโพสที่เหมือนกับว่าเขากำลังลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็ต่อสู้ครับ พอเวลาเราไปตั้งโชว์แล้วมันค่อนข้างที่จะออกมาสวยนะครับ พอเราเอามาเสียบกับฐานตั้งแล้วก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะประมาณนี้ครับ เอาสองตัวมาตั้งเรียงกันก็จะออกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับ เป็นยังไงครับทุกคนชอบไหมครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ ใครมีความเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ เขามีการออกฟิกเกอร์ของทามากิมาก่อนหน้านี้แล้วครับ เมื่อเราเอามาตั้งรวมกัน 3 ตัวเนี่ยครับ ก็จะได้ Big Three แบบครบแก๊งครบทีมเลยนะครับ ใครที่มีทามากิอยู่แล้วผมแนะนำให้ไปหาฮาโดเนจิแล้วก็ Lumilio มาเก็บไว้ให้ครบทีมครับ ก็จะได้แก๊งที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมพาไปรีวิวอะไรในญี่ปุ่นเนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวมาให้ดูครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย